กด record นะ เอาเข้าเรื่องเลยนะคะก่อนอื่นอยากให้พูดถึงกรณีที่ได้มีการโพสต์ไปก่อนหน้านี้ค่ะมันเกิดเรื่องอะไรยังไงขึ้นนะคะ
อ๋อโอเคก็จริงๆวันนั้นครับก็ต้องบอกว่าเราอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้องอ่ะหลังจากจบงานน้องก็แบบเราก็รู้สึกว่าน้องอ่ะเปลี่ยนไปคือแบบว่าเฮ้ยทำไมหนูมางานแล้วหนูไม่จอยเหรอลูกหรือว่าหนูเกิดอะไรขึ้น น้องก็แบบว่าก็ยังไม่พูดจนเราเค้นออกมาว่ามีอะไรไหนลองพูดซิอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยเล่าให้ฟังว่าแม่หนูเจออ่ะให้น้องเล่าว่าเป็นอะไร
แปลว่าครูเปรี้ยวอ่ะเจอในเหตุการณ์แต่ว่าPD สมิธเนี่ยไม่ได้อยู่กับน้องนะเวลานั้น่
ไม่อยู่ในเหตุการณ์ใช
ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ก็คือตัวหนูอะค่ะคือหนูไม่ได้เป็นคนพูดแต่ว่าเหมือนตัวพี่เลี้ยงที่ไปด้วยอะค่ะเขาพูดเกริ่นขึ้นมาก่อนหนูก็เลยว่าเออคิดเหมือนหนูเหรอคือหนูแค่สวัสดีนะคะหนูไม่ได้บอกว่ามาสัมภาษณ์หนูหน่อยได้ไหมหรือหนูไม่ได้เดินไปให้เขาสัมภาษณ์หนูแค่อยากทำความรู้จักกับทุกๆคนเพราะว่าหนูก็เป็นถือว่าเป็นนางงามหน้าใหม่เลยในวงการมิสแกรนด์หนูก็อยากทำความรู้จักกับพี่ๆทุกคนหนูก็เดินไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแต่พอหนูสวัสดีเขาครั้งแรกเขาก็เหมือนพูดไม่ดีกับหนูมาคำนึงแล้วหนูก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยตอนนั้นกำลังยุ่งอยู่ก็ไม่
ค่ะ
อ่า
เป็นไรหนูก็เลย พอจบจากตรงที่นั่งฟังประชุมเสร็จหนูก็เลยเดินไปสวัสดีอีกรอบนึงเหมือนแบบหนูอยากไปขอโทษด้วยที่หนูอาจจะมองว่าหนูไม่ตั้งใจฟังหรือเปล่าหนูก็เลยไปสวัสดีอีกรอบนึงแต่เขาก็แค่แบบ
อ๋อ
ใช้สายตาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วซึ่งเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะคือต้องเรียนตามตรงก่อนว่า
ค่ะ
น้องไม่ได้เดินเข้าไปเพื่อให้สัมภาษณ์หรืออะไรคือน้องแค่เข้าไปไหว้เพื่อทักทายว่าเอ้ยเห็นพี่สื่อเห็นพี่อินฟูเห็นพี่แฟนนางงามอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือน้องอยากเข้าไปทักทายแล้วก็ให้รู้จักในตัวตนของน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ต้องพูดว่าพฤติกรรมดีกว่าพฤติกรรมที่มันออกไปอ่ะกับตัวทำให้ตัวน้องอ่ะเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้แบบไม่เหมาะสม
พอหลังจากนั้น
พอจะบอกได้ไหมคะว่าคำที่เขาบอกว่าพูดไม่ดีกับเราอ่ะเขาพูดคำว่าอะไร
ว้าย
คือตอนนั้นมันเป็นตอนที่กำลังฟังประชุมอยู่ใช่ไหมคะแล้วหนูหันไปสวัสดีแล้วเขาก็บอกว่าตั้งใจฟังดีกว่าไหม
ด้วยสีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้รู้สึกว่า มันควรที่อาจจะใช้อันนี้ถ้าเรียนตามตรงเนาะมันควรอาจจะใช้คำพูดอย่างอื่นอย่างเช่นว่าอุ้ยน้องฟังอันนั้นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาอะไรอย่างงี้แต่อันนี้คือไม่ใช่
แต่คือตอนนี้มันเป็นดราม่าสองฝั่ง มันจะเป็นฝั่งสื่อ ที่มันโดนเหมารวมในสิ่งที่เราโพสต์ทั้งหมดวันนี้เราอยากจะชี้แจงแก้ไขอะไรหน่อยไหมเพราะว่าคือในส่วนของการไปทำข่าวมันจะมีในฝั่งของที่เป็นสื่อมวลชนเป็นเพจนางงามแล้วก็เป็นอินฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อโอเค
ซึ่งพอเราโพสต์ออกมามันกลายเป็นว่ามันถูกเหมารวมทั้งหมดมันก็เลยมองว่าเฮ้ยคนเป็นสื่อก็อาจจะเข้าใจผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคก่อนอื่นเลยครับต้องบอกว่าต้องขอโทษสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่อินฟู รวมถึงแฟนเพจนางงามทั้งหมดเลยที่เราโพสต์ออกไปโดยที่เราใช้คำว่าสื่อพอมันคำว่าสื่อเราเข้าใจแล้วว่ามันกว้างมากๆที่เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครแต่เหตุผลที่เราไม่ได้เจาะจงเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากไปทำร้ายใครด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราโพสต์อ่ะมันออกมาจากใจจริงๆว่าเฮ้ยทำไมถึงทำกับน้องเราแบบนี้อันนี้คือต้องขอโทษพี่ๆสื่อทุกคนนะครับที่แบบว่าทำให้เข้าใจผิดนะครับแล้วก็แต่ว่าก็ได้มีการพูดคุยหลังจากที่โพสต์ไปอะครับก็ได้มีการพูดคุยกับพี่ๆสื่อหลายๆคนได้ก็คือมีการทักเข้ามาหาว่าหมายถึงพี่หรือเปล่าหมอบอกอ๋อไม่ได้หมายถึงพี่เลยหนูก็พยายามคุยกับเขาทั้งหมดครับว่าไม่ได้หมายถึงพี่แต่ว่าหนูไม่ขอบอกว่าเป็นใครแต่ว่าหนูคิดว่า เขาเห็นโพสต์หนูอ่ะเขาควรก็เขาน่าจะเข้าใจแล้วว่าเป็นเขาเองอะไรประมาณนั้น
แล้วจากที่เราโพสต์ไปทางเขาได้มีการทักมาหาเราไหมคะ
ยังครับยังไม่มีใช่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรู้ตัวไหมแต่คิดว่ารู้ตัวนะ
แต่ในกระบวนการนี้เนี่ยเรามีการเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทางผู้ใหญ่แล้ว
คือจริงๆอ่ะ ต้องบอกว่าทางผู้ใหญ่คือมีการเข้ามาคอมเมนต์ของเราดีกว่า มีการเข้ามาคอมเมนต์แล้วเราก็ พูดตรงว่าเรามีการก็เลยปิดโพสต์นั้นไปเพื่อไม่ให้มันเกิดเพราะตอนนี้จากที่เราโพสต์ไปนะครับก็มี PD หลายจังหวัดที่แบบว่าเข้ามาร่วมแชร์เพราะเขาก็น่าจะคิดเห็นเหมือนเราว่าเขาก็เคยเจอแต่ว่าพูดตรงว่าเหตุการณ์พวกนี้เราผมทำมิสแกรนด์มา4ปีเนาะ มันไม่ใช่ปีแรกที่เราเจอเราเจอมาทุกปีครับเราเจอมาทุกปีแต่ว่าเราไม่เคยออกมาพูดแต่ว่าปีนี้เรารู้สึกว่าพฤติกรรมอะไรหลายอย่างอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า มันถึงเวลาที่เราต้องออกมาปกป้องน้องเราบ้างปกป้องแบบครอบครัวเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าในฐานะที่เราก็พูดตรงเลยว่าเราก็คือPD คนนึงหรือว่าก็เขาเรียกผู้ร่วมอุดมการณ์กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่บอกว่าเจอมาทุกปีก็คือเจอกับคนเดิมคนนี้ใช่ไหมคะ
ก็ใช่ <laughs> ก็ใช่แต่ว่า
จริง จริงๆพอหลังจากเราเชื่อว่าพอการสัมภาษณ์นี้ออกไปอ่ะมันจะกลัวจะมี feedback อะไรกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอ่ะไม่กลัวครับเพราะว่าสิ่งที่เราพูดไปมันคือความจริงทั้งหมดเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคน คนที่ฟังอยู่หรือว่าที่เป็นตัวเขาเองที่เขาจะเข้าใจยังไงแต่อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรเราก็ไม่ได้อยากจะสาวความยาวต่อความยืดทุกอย่างก็คือจบก็คือจบแค่นั้นแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะเราอ่ะไม่ได้วันนั้นอ่ะวันที่มันเกิดเหตุการณ์จริงๆอ่ะเราก็ขอย้ำเหมือนเดิมว่าเราไม่ได้มีการไปแบบว่าพี่คะสัมภาษณ์หนูหน่อยได้ไหมคะไม่มีน้องแค่ไปยกมือไหว้เพื่อแบบแสดงความแบบ เขาเรียกนะแสดงความอ่อมน้อมถ่อมตนแล้วกัน
เหมือนฝากเนื้อฝากตัว
ใช่แค่นั้นเองแต่ว่าเขาไม่ควรทำแบบนี้
อย่างนี้ปูเปี้ยวจะต้องมีการรับมือกับเรายังไงเพราะว่าพอคนพูดถึงในมุมกว้างถูกไหมแล้วก็มันเป็นเราถูกไหมแล้วเดี๋ยวพอเราเข้ากองหลังจากนี้เราจะต้องเจอพี่ๆสื่อเพจนางงามอินฟูเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือหนูก็ทำใจแล้วก็เตรียมใจไว้แล้วว่าจริงๆอ่ะหนูไม่ใช่คนแบบที่ทุกคนกำลังคิดอยู่ในตอนนี้หนูอ่ะเป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็อยากเข้าหาพี่ๆทุกคนอยากคุยกับทุกคนมากๆเพราะหนูเป็นคนขี้เมาอยู่แล้ว <laughs> แล้วหนูอ่ะก็เลยคิดว่าหนูอ่ะอยากเอาตัวเองอ่ะเข้าไป ให้ทุกคนรู้จักกับหนูอีกรอบนึงแบบจริงๆจังๆแล้วทุกคนจะรู้ว่าไม่ใช่หนูไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ
แต่ว่านี่ไม่ใช่เป็นเกมของสมุทรสาครในการหาแสงใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่คือจะบอกว่าหลังจากที่เราเห็นคอมเมนต์นะครับก็จะมีแบบว่าแหมหาแสงหรือเปล่านี่คือเทคนิคไม่ใช่พูดตรงว่าไม่ใช่เทคนิคการหาแสงของเราแต่ว่าอย่างที่บอกเราพูดออกไปอ่ะมันออกมาจากความรู้สึกเราแล้ว
ค่ะ
ออกมาจากความรู้สึกเราไม่พอถ้าทุกคนไปดูครับว่าสิ่งที่มีแบบ หลายๆคนแชร์ออกไปมีคนคิดเห็นเหมือนเราเช่นเดียวกันแต่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะพูดแต่หลังจากที่เราโพสต์ไปอ่ะมันก็มีหลายๆคนที่แบบว่ามีอ่ะต้องพูดตรงว่ามีคนโพสต์ตามบ้างเล็กน้อย
คือมีโอกาสได้คุยกับ PD ในจังหวัดที่เป็นเพื่อนกันแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันแต่เขาไม่ได้หยิบออกมาพูด
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ก็แปลว่าก็ที่คุยกับ PD เนี่ยเจอในกลุ่มหรือว่าเฉพาะบุคคลอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ่าส่วนใหญ่มันทั้งสองแบบ
อ๋อ
ทั้งสองแบบครับอืม
อย่างนี้เราจะมีการปรับยังไงจากเราก่อนไหมเพราะว่าคือบางทีเหตุผลของสื่อบางทีมันก็มันเยอะมันน้องน้องนางงามมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่คือจากที่เราได้คุยกับพี่ๆสื่อที่เข้ามาทักแบบว่าเข้าเอางี้เข้ามาเคลียร์ใจหรือเข้ามาพูดกันอ่ะเราก็บอกว่าจริงๆอ่ะก็คือสัมภาษณ์น้องได้ปกติอยากลงข่าวน้องได้ปกติไม่ต้องกลัวหนูโพสต์ด่าเลยคือหนูไม่โพสต์ด่าหนูพูดตรงหนูไม่โพสต์ด่าแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็คือหมายความว่านะคือเขาอยากสัมภาษณ์น้องหรือไม่อยากสัมภาษณ์อ่ะอันนั้นคือสิทธิ์ของพี่ๆสื่อด้วยแล้วเราเข้าใจว่า
ค่ะ
หุยมันมีทั้งหมด 77 จังหวัด เป็นไปไม่ได้ครับที่สื่อจะมาสัมภาษณ์น้องทั้ง 77 จังหวัด แต่อย่างที่บอกเราก็กลับไปเรื่องเดิมครับว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคือพฤติกรรมที่เขาไม่ควรทำกับนางงามอะไรเงี้ยต่อให้เขาจะแบบว่าชอบหรือไม่ชอบแต่สุดท้ายแล้วคือต้องบอกว่านางงามทุกคนครับมาจากระดับเดียวกันแต่ว่าแค่แสงส่องถึงไม่ถึงแค่นั้นเองแต่ว่าก็เขาเรียกนะ อยากให้เขาให้เขาเรียกนะอยากให้ความสำคัญแบบอ่ะพูดตรงถ้าพูดว่าให้ความสำคัญเดี๋ยวอาจจะเป็นดราม่าอีก อยากให้แบบเขาเนี่ยเข้าใจน้องๆด้วยแบบว่าขอแค่แบบว่าสมมติถ้าจะไม่สัมภาษณ์ก็อาจจะแบบว่าค่ะเออเดี๋ยวพี่มาสัมภาษณ์นะหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าใช้เทคนิคการพูดเพราะว่าอย่าลืมว่า
แค่แบบรักษาน้ำใจกันหน่อย
ใช่ใช่ใช่อืมคืออยากให้รักษาน้ำใจ
อ่ะช่วงนี้ใกล้เข้ากองแล้วเนาะเราในฐานะPDเนาะเราจะทำกลยุทธ์ให้กับน้องยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนก็แข่งขันกันสูงมากแล้วปีนี้คือ
อ่า
นางงามที่บอสตามหาก็คุณภาพก็สูงมากๆเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเนี้ยคือสิ่งที่เราพยายามถามปูเปี้ยวตลอดครับว่า เขาอยากเป็นอะไรคือเป้าหมายของเขาคือตอนเนี้ย เป้าหมายของเขาคืออยากได้ T-Pop
ค่ะ
เราก็พยายามพาเขาไปเรียนเต้นไปเรียนร้องเพลงจริงๆเขาเป็นนักร้องอยู่แล้วครับแต่ว่าสิ่งที่เขายังบกพร่องอยู่นั่นคือเรื่องการเต้นเขาก็พยายามฝึกฝนส่วนเรื่องของแบบว่าถ้าพูดตรงเรื่องของแบบ
ค่ะ
PR หลังบ้านอะไรเงี้ยครับทางกองอ่ะก็คือช่วยกันดันเต็มที่อ่ะณตอนนี้
แล้วตัวปูเปี้ยวเองล่ะคะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องแบบ เรียนอะไรเพิ่มไหมหรือว่ามันใกล้เข้ากองแล้วเนาะมันแล้วความพร้อมเราพร้อมแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ความพร้อมถ้าถามถึงจิตใจนะคะความพร้อมมาเต็มร้อยมากๆเลยค่ะแล้วหนูก็พยายามดูอยู่ว่าเอ้ยขาดอะไรบ้างตอนนี้ก็หลักๆเลยคือเรื่องเต้นเพราะว่าใจหนูตอนนี้คืออยากได้T-Pop
ค่ะ
มากๆเพราะตัวเองอะเป็นนักร้องอยู่แล้วเคยทำเพลงแต่ก็ไม่ได้ดังก็เลยอยากมาสานฝันตัวเองต่อให้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของการเรียนเดินก็ต้องมีเรียนเดินเพิ่มเติมแล้วก็บุคลิกภาพเรื่องการแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
และอย่างทีมหลังบ้านเราจะพร้อมแค่ไหนตั้งแต่ในเรื่องของชุดเข้ากองชุดประจำชาติเสร็จแล้วยังชุดชาติพันธุ์ที่ภูเก็ตด้วยใช่ไหมอะไรเงี้ย
โอเคครับตอนนี้ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องชุดใหญ่ๆถ้าเปิดมาสมมติชุดวันที่5ก่อนเลยครับวันที่5นี้นะครับ5มีนาคมนะครับ
คือเบาแน่นอนใช่ไหม
ก็เขาเรียกนะ ว้าวต้องถามว่าว้าวเพราะว่าดีไซเนอร์ที่มาเนี่ยก็คือมาจากมหาลัยของเราเองด้วยมาจากผู้สนับสนุนที่แบบต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องชุด
อ๋อ
ถ้าถัดต่อมาก็คือเรื่องชุดชาติพันธุ์ชุดชาติพันธุ์เนี่ยก็พยายามหาอะไรที่มันตรงกับ character เขามากที่สุดรวมถึงแบบว่าพยายามตีโจทย์ให้แตกครับว่าชาติพันธุ์ของภาคใต้คืออะไรแล้วเขาจะมาในรูปแบบไหน
อย่างนี้ก็ต้องให้เปรี้ยวเตรียม
อ่า
present
ใช่ใช่
ในส่วนของการบ้านที่ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำการบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนชุดประจำชาติใช่ไหมครับชุดประจำชาติตอนนี้ก็คือ
แล้วส่วน ค่ะ
ต้องบอกว่าปี
เอาอะไรมาโชว์ในความเป็นสมุทรสาครปีนี้
นี้เราโชว์สองส่วนแต่ยังไม่บอกว่ามันคืออะไรแต่ว่าเราโชว์ทั้งสมุทรสาครแล้วก็โชว์ทั้งมิสแกรนด์ไทยแลนด์อยากให้ลองติดตามดูเลยครับแล้วก็แอบหวังเหมือนกันเพราะว่าเราได้ลองชุดประจำชาติมา2ปีซ้อนแล้วก็ปีนี้ก็อยากจะให้ได้เหมือนกันก็พยายามตีโจทย์ให้แตกครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียใจ
ค่ะ อืม ค่ะ มันจะมีอีกวันหนึ่งเข้ากองวันแรกเนาะที่ทุกคนจะเตรียมทำให้เกิดแสงเฉิดฉายใครจะจำก็วันนี้เลย
อันเนี้ยคือถามว่าเตรียมกันไว้ไหมเตรียมกันไว้เรียบร้อยครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่า รับสมัครคนเต้นเป็นอยู่นะครับ
อ๋อเตรียมเหมือนมารถแห่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มาสมัครได้นะ อ่าอันนี้คือไม่บอกเลยว่ามาแบบไหน
อ่าได้ข่าวว่าไปโพสต์เมื่อวานชั่วโมงครึ่ง 300 ด้วยนะ
เออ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 
อ่า
<laughs> ใครอยากรับรายได้เสริมชั่วโมงครึ่งเองทุกคนค่ะติดต่อPDเลยค่ะ
ใช่
อ่ะปูเปรี้ยวฝากแม่ๆหรือว่าฝากใครหลายๆคนได้เข้ามาในด้อมเราแล้วก็เวลาเราไลฟ์สดใน TikTok ให้เข้ามาอุดหนุนเราหน่อยอะไรอย่างนี้ได้เราจะได้แบบเป็นหนึ่งในแคมเปญของบอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูปูเปรี้ยวนะคะ สุชานิกาสวกมิสแกรนด์สมุทรสาครอยากฝากพี่ๆแฟนนางงามทุกคนนะคะ ติดตามหนูหน่อยนะ บอกเลยว่าฝากเข้ามาดูไลฟ์หนูหน่อย สนุกแน่นอนมันแน่นอน joy แน่นอน อย่าลืมมากดตะกร้าช่วยหนูด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยขอโทษถึงพี่ๆนักข่าวแล้วก็สื่อหลายๆคนจากเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วหนูอยากให้พี่ๆเปิดใจให้หนูหน่อยว่าหนูก็เป็นเด็กที่น่ารักเหมือนกันนะคะ
เอาฝากด้อมหน่อย
อุ้ยทุกคนค่ะอย่าลืมเข้าด้อมหนูนะคะ ชื่อว่าชาวด้อมปอปอหรือว่าทุกคนไปที่หน้าแอป TikTok ได้เลย หน้าช่องโปรไฟล์ TikTok หนูได้เลยนะคะ จะมีลิงก์อยู่
โอเคค่ะ
คุณเปรี้ยวพี่ขอสัมคนเดียวหน่อย
ได้ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
มาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
คะขอบคุณนะคะขอบคุณ